คอกที่2นะครับมี5ตัวเหมือนกันเป็นชุดของกาบอ้อย ผู้4เมีย1นะครับ ออกมาขาสั้นทุกตัวนะครับ คอกนี้ ดูทรงกันต่อไปว่าจะมีความสวยความงามขนาดไหน ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผมกฤตภัทรฟาร์มนะครับ